โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Shadow Fruit ทู นั่นเองนะครับนะแล้วก็ห่างหายจาก map ในวันพีซไปค่อนข้างจะนานเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว map นี้กันละกันนะครับ โอเคครับนะก็อันนี้ก็เป็นร่างเกาะแรกนะครับ ใช่เกาะแรก มีแค่นี้แหละนะครับ <laughs> แค่นี้แหละนะโอเค อันนี้ก็เป็นตัวเอาไว้ re stat นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวรับ quest นะครับนะ อันนี้เป็น quest แรกนะครับ ก็ทำการตีพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็นะครับเกาะต่อไปก็เป็นเกาะลิงนะตรงนี้ก็เกาะผมว่าเกาะมันอ่าเหมือนเกาะจะมีอยู่แค่นี้นะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ มีมาสี่เกาะนะว้าเดี๋ยวลืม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 ไปว่ากินผลปีศาจนะครับ โอเคก็ด้านซ้ายล่างก็มี stat นะครับ ก็จะมีอันแรกเป็นพวกดาบง damage นะครับ ของหมัดอะไรพวกนี้นะครับนะไอสองคือ defense ไอสามคือเป็นพลังผลปีศาจนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้นะก็เป็นที่เอาไว้ใส่โค้ดซึ่งเออผมคิดว่าน่าจะเป็นเวียดนามหรือเปล่าคิดดูทำไมทำไมภาษาเป็นทำไมทำไมตัวอักษรเป็นอย่างนี้วะอักษรมันก็แบบแปะคนว่ามันแบบเนี่ยมันแบบ <laughs> ไม่รู้ดิมันเป็นภาษาอะไรแต่ว่ามันอังกฤษแปลกๆนะหรือว่ามันเป็นแค่แบบว่าแนวตัวอักษรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นการ donate นะครับเป็นการแบบว่าโอนตังให้เพื่อนได้ด้วยนะครับนะโอเคนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นด้านเกาะลิงนะครับ เรือมันคือ <laughs> เรืออย่างกากโอเค What the fuck <laughs> โอ้เฮ้ยทีโพสเลย อันนี้ก็เป็นตัวจุดสุ่มผลปีศาจนะครับ ราคาสี่หมื่นนะครับใช่ปะเออสี่หมื่นนะครับ แล้วก็เรียกก็เป็นจุดรับ quest แต่ว่าใครที่เลเวลไม่ถึงยี่สิบก็ไม่สามารถรับได้นะครับนะ อันแรกคือเป็นลิงธรรมดาตรงนี้นะ ไอสองคือเป็นบอสลิงนะครับ นี่นะ เป็นบอสลิงนะครับ บอสลิงก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับโอ้ย อะไร ไอ้น้อง ไอ้จิบกระโดดขึ้นไปเลยเอ้ยยังไม่เคยตีเลยว่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาถึงหรือเปล่า ลองดู โอ้โหชิมันตีโคตรแรงเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยไม่ตายเออไม่โดนด้วย กระแทกไปหนึ่งทีเรียบร้อย <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นบอสแชงแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมาหรือยังหรือว่าเป็นแค่แบบว่าที่หายบักไปได้ด้วย <laughs> โอเคก็ช่างมันเถอะนะครับ อ่า อันนี้ก่อนแล้ววะเนี่ย เหมือนจะเป็นโคลอสเซียมหรือเปล่า ว่าแต่เมาส์เมาส์กูบักอีกแล้ว เมาส์หลอน ต่อไปเล่นเกมนี้มาหลอนแปลกๆนะทุกคนนะผมว่า อ่าอาจจะเป็นจุดเกิดบอสอะไรสักตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่เกิดนะทุกคนนะ มันมันโล่งเลยอะฮะโอเคก็ เอาไปเกาะต่อไปแล้วกันนะเกาะด้านซ้ายมือตรงนี้โอเคครับแล้วก็เราก็ใกล้ถึงเกาะกันแล้วเกาะนี้มีอะไรวะนามีนาฬิกาเมาส์เมาส์เป็นอะไรเนี่ย มีนาฬิกานี้ด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นเกาะอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยว ปืนใหญ่อย่างนี้บาร์กี้ แน่นอน <laughs> บาร์กี้แน่นอนให้เดาเลยบาร์กี้ใช่ไหมมือเกาะบาร์กี้ แน่นอนเลยแหละเกาะบาร์กี้มันชอบมีปืนใหญ่บนหลังคาบ้านกูไม่เพราะอะไรเหมือนกันนะ อ่าเกาะบาร์กี้จริงๆไงไม่เพราะอะไรวะ หกสิบเลยไปแล้ว เก็บเลยเก็บเลยนะครับเดี๋ยวค่อยกินแล้วกันนะ ขอวางไว้ก่อนนะน้องโอเคมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวผลนี้ก่อนแล้วกันนะผลหนวดขาวนะครับผลสั่นนั่นเองนะครับโอเค skill แรกนะครับ skill นี้ต้องเป็นการนี่ครับ นี่ เป็น skill ที่ค่อนข้างสะใจมากๆเลยนะเดี๋ยวก็รอทีละกันนะน้อง เอ้ย skill ไม่ cooldown ใหม่ นี่จับมา อืม กระทืบกระทืบเป็น skill ที่ค่อนข้างเจ๋งเลยนะโอเคไป skill X นะครับ ตบนะครับ skill C ทุบพื้นนะครับนี่แล้วก็ skill V นะครับเป็นคลื่น นี่เนี่ย แต่ผมชอบ skill Z อยู่แล้วคือ skill Z มันเป็น skill แบบค่อนข้างจะแบบเฟี้ยวนะผมว่านะเรื่องโคตรเฟี้ยวอ่ะ skill Z เนี่ย เดี๋ยวรอโอ้จอสั่นหมดแล้ว จับมากระทืบเลย อืม เหยียบซ้ำด้วยอีกทีนึงนี่นี่นี่ ไม่ตายให้มันรู้ไปไอ้น้อง เอ้าแล้วผลที่กูวางไว้อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ผล ชิบหายแล้วจะบอกแล้วว่า จะบอกว่ามันผมขึ้นเมื่อกี้แล้วอ่ะ ชิบหายแล้วไง <laughs> ผมใส่คลื่นซัดมันออกไปแล้วโอเคก็ช่างมันเถอะครับมาเรามาสุ่มผลกันดีกว่านะครับสักผลหนึ่งก็ยังดีนะตังพอดีเลยครับสี่หมื่นนะครับนะ แล้วเมาส์กูไหนเนี่ยเมาส์หายอีกแล้ว <laughs> เกมแม่งทำเมาส์หลอนนะเกมนี้ เอ้ยสุ่มสุ่มงี้เลยเหรอ โอเคนะครับผลอะไรอ่ะ กินเลยแล้วกันนะน้องเฮ้ย ผลแสง เฮ้ยเท่ดีนะเนี่ย อืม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 อู้ skill เยอะชิบหายนะครับโอเคมาลอง skill Z เอ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนแล้วกันนะเป็นเหมือนจะเป็นหอกที่มันติดมาให้นะครับ อุ้ย โคตรแรงเลย โอเคไป skill Z นะครับ นี่ไงยิงเลย เฮ้ย skill X อืมเตะเอ้ยฝนแม่งดีว่ะไอ้กูไซ อะไรอ่ะโอ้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  อ๋อ เอาแล้วไงต่อ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยตัวค้างเป็นเร็ว โอ้ อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ <laughs> skill F ละกันนะเป็น skill บินเอ้ยเลี้ยวไว้ด้วย มันจะทำตื่นก็ดีนะเนี่ย อืมเลี้ยวไว้ด้วยนะครับไม่ต้องเอาไปทำตื่นเลยนะทุกคนนะเลี้ยวไว้ด้วยโอ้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  โอ้ โอเคเดี๋ยวรอ skill V ก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้ skill V กดไม่ติด skill V แน่ skill V cooldown นานจังวะ skill V skill V เอา skill V skill V skill V reset ตัวแม่งเลยสัก โอเคครับมา skill V skill V โอเคช่างแม่งเลยแหละโอเคครับมาคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก skill V โอ้โอเคยอมไหม